หน่อยคุณธี
ต้อนรับนักแสดงของเรานะครับปอนด์นราวิทย์ภูวินเอสุภาบอนนี่ภัทรศรนะครับและเรื่องนี้กำกับการแสดงโดยพี่เอ็กซ์ณัฐพงษ์มงคลสวัสดิ์นั่นเองครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอให้อธิบายประโยคสุดท้ายจาก trailer เมื่อสักครู่นี้นิดนึงค่ะ
อย่างแรกเลยเนี่ย ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ ดีครับดีสเกลใช้ได้งั้นผมซื้อนะครับคุณสถาพร
ว้าว อ่ะโอ้เรื่องนี้ น่าดูมากน่าดูมากนะ comedy เลยใช่ไหมเรื่องนี้
ครับผมใช่ครับ
นะครับเห็นบอกว่า character ของคุณธีร์เนี่ยจริงๆแล้วคือปอนเลยเหรอฮะ
สุดๆ
ยังไงช่วยขยายความหน่อยภูวิน
ผมว่าต้องให้คนที่เล่นเป็นคนตอบเองดีกว่าเรื่องนี้ยังไงครับ
ครับผมก็คือจริงๆแล้วตอนแรกพอเรารู้ว่าเราจะได้รับบทเรื่องนี้แหละเราอ่านบทเรารู้สึกว่าตัวละครมันมีความใกล้ตัวมากผมเลยตอบตกลงเลยฮะ
ในส่วนไหนในส่วนไหน
ได้ยังไงมันใกล้ตัวยังไง
ก็มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้มันไม่ถูกใจเลย
คือเราซื้อได้ทุกอย่างเลย
แน่นอนครับ
สาแก่ใจเลยเนาะ
สาแก่ใจสุดๆใช่
มันรวยอ่ะเนาะใช่ไหม
เปลี่ยนบทบาทกันบ้างใช่ตอนก่อนหน้านี้เขาเล่นเป็นมาเฟียแล้ว
ครับ
ถึงคราวผมบ้างแล้วครับตอนนี้
ครับผม นะฮะเป็นไงบ้างอ่ะภูวินต่อก็ได้ร่วมงานในอีกครั้งในบทบาทใหม่ๆกับปอนเอง
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆครับตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็จริงๆแล้ว เรื่องนี้เนี่ยตอนแรกมีการแบบ ทางสำนักพิมพ์เขาได้ลง teaser ไปใน Twitter แล้วว่าแบบเฮ้ยมีเรื่องของสำนักพิมพ์เนี้ยจะได้มาทำเป็นซีรีส์ก็คนก็เดากันไปเดากันมาครับผมก็ นะครับก็ออกมาเป็นมีสติหน่อยคุณธีร์เนี่ยแหละครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นในวันนี้ครับ
นะน่าดูจริงๆก็ต่างคือก่อนหน้านี้เป็น VR ถูกต้องไหมอ่ะนี่ก็แบบเปลี่ยนบทบาทอ่ะฝากกันหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ให้แฟนๆได้ติดตามกันครับเชิญครับ
ใช่ด้วยใช่
อ่ะช่วย
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่รู้สึกว่าอุ้ย ช่วงนี้อยากจะเจออะไรที่มันสนุกอยากจะเจอความวิวในชีวิตหน่อยก็ฝากคุณธีร์กับน้องพีชด้วยนะครับ
ครับผมนะฝากด้วยนะครับมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับ Me and Thee ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับขอบคุณครับ